สวัสดีครับกิตติครับอยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีครับพอดีมาโครงการของสร้างบ้านของพี่สำรวย ค้าไม้ครับวันนี้พี่สำรวยค้าไม้ทำบ้านหลังนี้ได้ 90% ที่ประกาศขายด่วนเลยครับนะขายด่วนปกติเนี่ยหลังไซส์ขนาดนี้ จะอยู่ประมาณ390,000แต่ดูหน้าคลิปวิดีโอนะครับขายลดราคาและแถมมาต่อรองได้อีกบ้านทรงโมเดิร์นไปดูรายละเอียดด้านในครับ 90% นะ ครับนี่คือทรงโมเดิร์นนะครับหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะครับบ้านหลังนี้หน้ากว้างนะครับ6 เมตร แบ่งระหว่างเสานี่คือ3 เมตรแล้วก็ทำพนักพิงด้านหน้าหมดเลยครับ6 เมตรครับ ใช้เสาหน้า6โครงสร้างไม้เต็งตัวเรือนบ้านเนี่ยคือไม้เนื้อแข็ง โดยช่างที่กำลังทาสีอยู่ตอนนี้เริ่มทาสีอาจจะเป็นไม้ดิบอยู่เพื่อนๆอย่าว่านะครับเพราะว่ายังไม่แล้วเสร็จได้ 90% ทาสีเสร็จใส่ประตูหลัง2 บานเสร็จเลยครับ โทรมาเลยครับใครอยากได้โทรมาเลยนี่คือบ้านทรง โมเดิร์นของ สำรวยค้าไม้ครับในจังหวัดสุพรรณบุรีครับพี่สำรวยเนี่ยขึ้นมาทีละ2 หลังหลัง2 หลังก็ขายหมด นี่ฮะขึ้นมาเสร็จอีกหลังนึงฮะ ทรงโมเดิร์นครับฝา ก็เรียกว่าฝาเข้ากับ ข้าวลิ่มนะฮะข้าวบางใบนะครับนี่คือข้างตัว ด้านซ้ายนะฮะ ลักษณะการทำบ้านของพี่เขาถือว่าใช้ได้ครับตอบโจทย์เลยครับราคาปกติ 390,000 วันนี้ไม่ขาย นะฮะ เนื้องานบางอย่างยังไม่เสร็จนะครับ ได้ 90% อันนี้เพื่อนๆดูไปก่อน ผมอยากจะถ่ายอยากจะให้รู้นี่ฮะฝีมือการทำ 90% รู้แล้วครับหน้าต่างก็เป็นหน้าต่างแบบเล่นกระจกครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็แบบบางใบแนวนอนนะฮะประมาณ5 ร่องถ้าเป็น ฝาบ้านก็เป็น แนวตั้งครับบางใบนะฮะนี่คือ ก้าวลิ่มนะฮะท่านผู้ชมไม่ใช่ว่าบางใบก้าวลิ่มนะครับโอเคครับ การดูการด้วยก่อนครับ2 8เต็มเสาหน้า6โครงสร้างไม้เต็งนะครับ นี่ฮะประตูมีประตูเปิดมาด้านหลัง อันนี้บานหนึ่งนี่ช่องหนึ่งนี่ช่องหนึ่งก็คือห้องละ1 บานไว้ให้ลูกค้าต่อห้องน้ำห้องครัวหน้าต่างเป็นหน้าต่างแบบ วีโก้คือดันออกนะฮะดันออกไม่ใช่ตัวเกี่ยวนะครับ นั่นคือช่างกำลังผสมสีอยู่ ไม่ปิดจมูกมั่งช่าง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านครับ บ้านทรง โมเดิร์นนะฮะตีฝ้าเพดานก็นี่ฮะ เนี่ยเพื่อนๆคงดูนะครับ ก็ฝีมือใช้ได้ฮะช่างคนนี้ ฝีมือดีมากนะ ทำละเอียดทำละเอียดคือทำประมาณ พยายามใช้ แล้วออกมาสวย มาดูบันไดครับบันไดทางขึ้นเนี่ย3 ขั้นบันได แล้วก็มีที่ปิดตรงนี้ด้วย ปิดตรงนี้ด้วย ปกติก็จะไม่ปิดอันนี้ปิดแล้วก็มี เสานะก็ ทำแกะสลักลายขึ้นมานะ ระเบียงเนี่ยระเบียงข้างหน้านะก็คือขวางหน้าบ้านเลยครับ2 เมตร 50กว้าง6 เมตรครับ มีพนักพิงนะฮะยาวไปถึงนู่นเลยเชื่อมต่อไปนู่นเลยครับท่านผู้ชม นะฮะเชื่อมต่อหมดเลย6 เมตรครับพนักพิงแล้วฝั่งนู้นก็เป็นลูกกรง นะฮะฝ้าเพดานก็อย่างที่เพื่อนๆเห็น ตีแบบไม่แนวเรียบทั้ง ชายคาบ้านนะยื่นออกไปก็คือตีเรียบไม่มีต่างระดับไม่มีหลุม แต่เป็นแนวเรียบนะก็เรียกว่าทรงโมเดิร์นนะท่านผู้ชม นะพื้นที่ใช้สอยนี่เยอะแน่นอนครับแล้วก็มี ประตู2ประตูก็เป็นประตูแบบสไลด์ครับสไลด์ก็เรียก บานสไลด์ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เนี่ยลักษณะของประตูก็เล่นกระจก เล่นกระจกฝั่งนี้ก็เล่นกระจกนะฮะเล่นกระจกแล้วก็เป็นแนวนอน นะก้าวหลังลิ้นเป็นแนวนอนครับนี่ลักษณะของบานประตูบานใหญ่ครับความสูง2 เมตรครับ เปิดไปในประตูห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ครับ นะทำเป็นห้องรับแขกก็ได้ทำเป็นห้องนอนก็ได้หรือว่าห้องนอน2ห้องก็ได้ครับ ภายในห้องก็อาจจะมีเกะกะรวมทั้งช่างด้วยยืนทาสีอยู่ครับ นะฝีมือเริ่มเห็นแล้วเห็นเด่นชัดแล้วความคมอะ ทาเป็นไหมช่าง สบายเลยนะโอเคครับแซวช่างนิดหน่อยครับแล้วก็ฝ้าเพดานตีแบบสี่เหลี่ยม นะฮะสี่เหลี่ยมหลุมไม่ลึกมากประมาณ15 เซน สีนี่ก็ต้องทาถึง3 ครั้งนะท่านผู้ชมนี่ก็คือเมื่อกี้รองสีเลยแต่เราทาอีกแล้วก็ขัดอีกทาอีก แล้วไปถึงหน้านี่ก็คือเล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่เล่นสีงั้นเลยครับ เราไปดูห้องที่2นะห้องที่2นี่ฮะห้องที่2ห้องนี้ทำเป็นห้องรับแขกก็ได้หรือว่าเพื่อนๆจะทำเป็นห้องนอน2ห้องนอนนะครับลักษณะการทำประตูก็เป็นประตูสไลด์บานจับไอ้ตัวนี้ คล้ายๆทองเหลืองเหล็กอลูมิเนียมเหล็กโลหะนะฮะโลหะผสม ถือว่าเกรด A ครับนะถ้าอยู่ในห้างใหญ่ๆก็เพื่อนๆไปถามราคาได้เลยครับราคาในตกหลายเลยนะฮะ ครับผม นี่คือบริเวณภายในห้องครับทั้ง2ห้องก็คือ3 เมตรคูณ3 เมตรนะครับ นะ3 เมตรคูณ3 เมตรใครโทรก่อนได้ก่อนนะครับหลุมก็สี่เหลี่ยมครับ1หลุมใหญ่นะฮะ1หลุมใหญ่แต่ความลึกประมาณ15 เซนนะฮะ15 เซนไม่ลึกมากครับไม่เกะกะสายตาลวดลายไม้ลงสีเมื่อไหร่แล้วจะสวยหน้าต่างบานสวิงครับก็คือวีโก้ครับมีประตูเปิดไปด้านหลังตั้ง2ห้องไว้ต่อเติมห้องน้ำห้องครัวห้องส้วม โอเคครับ ครับนี่คือบ้านของสำรวยค้าไม้ในจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ก็พี่เขาก็ลูกค้านี่เยอะเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเขามีช่างอยู่ประมาณ2 คน 3 คน ก็ไม่ทำเยอะนะขึ้นทีละหลัง2 หลังนะ บ้านทรงโมเดิร์นกระดาษพื้นที่ระเบียง2 เมตร 50กว้าง6 เมตรห้องนอน3 เมตรคูณ3 เมตร2 ห้องนอน1ระเบียง2 ห้องนอน โทรก่อนได้ก่อนราคาปกติก็ขายกัน390,000ลดราคาเหลือ300,000 350,000ต่อรองอีกต่อรองเองนะเบอร์อยู่ข้างหน้าหน้าคลิปวิดีโอพร้อมกับราคาบ้านและโทรมาต่อรองได้ส่งฟรี300 กิโลครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ ThaiTime Channel ด้วยกิตติขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ